ครับกับสวัสดี FC นะครับที่ติดตามช่องนกเขาใหญ่ และกระต่ายเพชรบูรณ์นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะอัปเดตนะครับ ขยาย กรงเพิ่มนะครับ ท่านใด สนใจลูกกระต่ายนะครับเดี๋ยวจะมีสายพันธุ์ไหนบ้างเดี๋ยวจะไปเดินให้ชมคร่าวๆก่อน นะครับเดี๋ยววันนี้จะให้ชม กรงนะครับกำลังต่อเพิ่มนะครับ ที่ฟาร์มก็จะเน้นสายสวยงามนะครับท่านใด อยากได้ลูกกระต่ายก็โทรสอบถามได้นะครับตอนนี้จะมี อีกประมาณสักสิ้นเดือนครับเดี๋ยวมีสายเนื้อนะครับมีด้วย ที่ฟาร์มเรามี 6-7 สายพันธุ์นะครับตอนนี้ ครับทางเข้าฟาร์มก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันช่างก็กำลัง ทำกรงอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นบอนสีนะครับ <laughs> นี่ทางเข้าฟาร์มนะครับ ไม้ด่างก็มีนะครับ นี่นะครับนี่ สุทธิประภาฟาร์มกระต่ายเพชรบูรณ์นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ในช่องทาง YouTube นะครับสำหรับในเพจนั้น มีปัญหานะครับก็เลยลง YouTube ดีกว่านะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับทางเข้าฟาร์ม ผมชอบบอนนะครับ <laughs> ชอบบอนสีครับก็ ปลูกไว้ดูนะครับไม่ค่อยได้จำหน่ายนะครับลูกค้ามาก็แจกลูกค้าไปมั่งนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นคอกเดิมนะครับต่อเติมเมื่อปีที่แล้วนะครับสงกรานต์ปีที่แล้วสงกรานต์นี้ต่อเพิ่มไปอีกหลังนึงนะครับ ไม่รู้ว่ากี่กรงนะครับกำลังทำอยู่นะครับ สำหรับสายเนื้อนะครับท่านใดสนใจนะครับโทรมาจองได้นะครับ ประมาณ สิ้นเดือนน่าจะได้นะครับนี่นะครับเลือดร้อยนะครับใครอยากได้ไปทำสายพันธุ์นะครับ นิวซีแลนด์เลือดร้อยนะครับ มีไม่มากนะครับมีจำกัดอยู่นะครับ ให้ได้คนละไม่เกิน2คู่นะครับท่านหนึ่งนะครับก็โทรมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้นี่นะครับเบอร์โทรก็เบอร์นี้เลยนะครับ นี่ 0956301417 นะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับ add ไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ สำหรับกระต่ายไทยก็หมดแล้วตอนนี้นะครับยังรอรุ่นนี้ครับสิ้นเดือนเหมือนกัน หมดรุ่นเมื่อวานลูกค้ามาเอาไป30กว่าตัวนะครับ นี่เป็นพ่อพันธุ์นิวซีแลนด์ดูครับใหญ่ไม่ใหญ่ก็ดูเอานะครับ เลือดร้อยนี่ชุดนี้จะเป็นลูกของเขานะครับ มีพ่อพันธุ์หลายตัวนะครับ เวลาจัดให้ลูกค้าก็จะไม่ให้เลือดชิดนะครับจะให้คนละพ่อละแม่ไปนะครับ นี่เพราะว่าอันนี้ก็คนละพ่อ อันนี้ก็คนละพ่อเวลาจัดให้ก็จะจัดตัวผู้แม่นี้ตัวหนึ่งตัวเมียแม่นั้นตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ นี่นะครับอันนี้สายเนื้อนะครับ นี่เริ่มเลย นี่กำลังใกล้คลอดละวันที่20นะครับเมษายนนี้นะครับ นี่22นะครับ นี่ก็เป็นพ่อพันธุ์หนุ่มนะครับนิวซีแลนด์ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสายสวยงามครับฮอลแลนด์ลอบนะครับฮอลแลนด์ลอบอันนี้ก็ต่ายไทยนะครับ ราคาก็เริ่มต้นที่หลักร้อยนะครับแล้วแต่สายพันธุ์นะครับโทรสอบถามได้นะครับ ลิ้นรัว <laughs> นี่อันนี้เป็นพันธุ์ไทยนะครับ ยังไม่หย่านมก็ยังไม่จำหน่ายนะครับ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์เป็นเจ้ายักษ์ครับเจ้ายักษ์กำลังทำกรงฝั่งนู้นในพิเศษอยู่อันนี้กรงมันจะเล็กไปละเต็มกรงแล้วครับดูครับกับกระต่ายไทยนะครับ อันนี้ก็กระต่ายสาวนะครับ นี่ก็นอนกันแล้วครับก่อนกลางวันนะครับอันนี้ก็ใกล้จะคลอดละวันที่24นี้นะครับ สำหรับ ท่านใดสนใจสายพันธุ์กำมะหยี่ นะครับ สายพันธุ์มินิเล็กขนกำมะหยี่ก็รอสักหน่อยนะครับมันกำลัง รุ่นใหม่กำลัง เริ่มจะคลอดไล่คลอดออกมาละนี่นะครับ พวกลายวัวอะไรนะครับนี่ลายวัวก็20 เมษายนนี้นะครับ สวยมากนะครับขนนิ่มนะครับ จัดส่งได้ทุกจังหวัดนะครับ เหมือนนกเขาครับนกเขาก็ ตอนนี้ก็ยังไม่มีเวลานะครับแต่ก็มีนกอยู่ เดี๋ยว FC นกเขาใจเย็นๆนะครับ นี่นะครับลูกนิวซีแลนด์นะครับ อันนี้ก็มีจองมา เจ้าสองเจ้าละเดี๋ยวก็จัดส่งให้หลังสงกรานต์นะครับรถวิ่งหลังสงกรานต์นี่ชุดนี้ นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ออกจากแม่เลยยังไม่มีเวลานะครับ นี่ก็เพิ่งคลอดมาได้ 4-5 วันแล้วครับนี่ ดกมากแม่นี้8ตัวเลี้ยงลูกดีด้วยนะครับนี่ก็เป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เจ้าโบ้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ลูกเจ้ายักษ์ตัวเมื่อกี้นะครับลูกชุดนี้นะครับ ผมจะไขว้สายนะครับไม่ให้เลือดชิดนะครับ ฟาร์มเราก็จะประมาณนี้นะครับกำลังขยายนู่นฝั่งโน้นนะครับ ช่างกำลังขยายนะครับทำ2คน นะครับ <laughs> เมื่อกี้ก็เพิ่งไปซื้อเหล็กมาเหล็กไม่พอนะครับเหล็กก็แพง <laughs> นี่นะครับอันนี้จะเป็นสายเนื้ออันนี้รอคลอดนะครับผสมไปแล้วบางตัวก็ไม่ติดก็มีนะครับ ต้องรอเช็คนะครับ แจ็คแอนก็ ยังไม่มีผลผลิตนะครับอันนี้สายสวยงามนะครับเท็ดดี้เบร์ เท็ดดี้เบร์ก็ยังไม่มีผลผลิตนะครับนี่ น่ารักมากขนปุยๆนะครับ รอก่อนท่านใดสนใจ ถ้าฮอลแลนด์รอบนี้สิ้นเดือนนี้มีนะครับนี่ สายสวยงามนะครับ หูตกนะครับกระต่ายหูตก นี่เป็นพ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์ นี่ พ่อพันธุ์ของฟาร์มเรานะครับ นอนกันแล้วครับอันนี้ก็คลอดแล้ว นะครับ5ตัว นะครับ อยู่ในฟางนะครับ ได้หลายวันละ 3-4 วันนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้ก็ สิ้นเดือนก็หย่านมแล้วครับนี่ฮอลแลนด์ลอบนะครับ นะครับ สวยมากสีดำหน้าเด่นนะครับ นี่นะครับ หูยังไม่ตกนะครับอายุยังไม่ถึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฟาร์ม กรงก็เป็นระเบียบนะครับทำเป็นกรง แถวนะครับ ขนาดกว้างของกรงอยู่ที่ฟาร์มนี่มี3ขนาดนะครับ ถ้าโซนนู้นจะเป็น60คูณ50นะครับ ยาว60กว้าง50เนี่ยนั้นกรงรุ่นทำตั้งแต่เปิดฟาร์มเลย อันนี้จะเป็นล็อกกลางนี้จะเป็น50คูณ50หมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น70คูณ50นะครับ ฝั่งนี้ก็จะย้ายสายเนื้อมาไว้ฝั่งนี้ มันตัวใหญ่นะครับ สายสวยงามก็จะเอาไว้กรง50คูณ50นะครับ เอาตามสายพันธุ์นะครับกรงนะครับ นี่ก็จะเป็นหนูตะเภา หนูตะเภาก็มี ผมก็เลี้ยงไว้ ดูเล่นนะครับ 50-60 กว่าตัวนะครับ นี่ให้ดูหนูตะเภา ด้วยนะครับ นี่นะครับ นอนกันละ ช่างก็กำลังตัดเหล็กนะครับ ขออภัยที่เสียงรบกวนนะครับ <laughs> นี่ก็เป็นหนูตะเภาหมดเลยนะครับกรงไม้นี้ นู่นก็มียังไม่ได้จัดเลยครับ นี่กรงอันนี้เป็นกรง ที่กำลังขึ้นใหม่นะครับ ตะแกรงใช้ก็เป็นพลาสติกนะครับ ตะแกรงพลาสติก สำเร็จนะครับ เป็นแผ่นสำเร็จเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะ60คูณ50นะครับ นี่ก็แผ่นสำเร็จ ฝั่งนู้นจะเป็นแผ่น ตะข่ายทอนะครับ แต่ตอนนี้เขาไม่นำเข้าก็เลยต้องเอาแผ่นนี้มา ก็จะไว้เลี้ยงกำมะหยี่ ดีนะครับ แผ่นแบบนี้ เท้าเขาบางครับกำมะหยี่ ต้องใช้แผ่นแบบนี้นะครับ นี่ฮะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกรงเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ นะครับ นี่ อันนี้ก็ออกขึ้นโค้งไว้ก่อน ยังไม่ได้ใส่ตะข่ายนะครับพรุ่งนี้ว่าจะไล่ใส่ตะข่ายฝั่งนู้นนะครับทำ2คนนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ วันหยุดเทศกาลก็ไม่ได้หยุดครับทำกรงอยู่บ้านนะครับ ไม่รู้จะไปไหนนะครับ ด้วยสถานการณ์แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเสียงรบกวน <laughs> นิดหน่อยนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ผมก็จะอัปเดตนะครับนานๆนะครับ ถือโอกาสช่วงวันหยุดนะครับถ่ายคลิปเดี๋ยว ใส่ตะข่ายเสร็จเดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีนึง ถ้าท่านใดสนใจลูกกระต่ายก็เบอร์โทร 0956301417 นะครับ แอดไลน์ได้เบอร์นี้เลยนะครับในไลน์นะครับ สอบถามได้นะครับ มีสายพันธุ์ไทย สายพันธุ์นิวซีแลนด์นะครับ สายเนื้อนะครับท่านใดอยากได้ไปทำสายพันธุ์นะครับ อยากได้ไปเพาะนะครับ ได้เลือดร้อยแน่นอนนะครับ ตัวใหญ่นะครับ เอาไปขุนกัน อันนี้ผมไม่ให้อาหารเยอะนะครับ จะไม่ให้ตัวใหญ่มาก เพราะว่าต้องเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ เดี๋ยวมันจะ เจริญพันธุ์ยากหน่อย ถ้าตัวใหญ่นะครับ อันนี้ก็กัดขนแล้วกำมะหยี่นะครับ นี่ก็กลางวันมันร้อนนะครับ ก็รดน้ำพื้นนะครับแต่กระต่ายผมนี่จะอึดหน่อยนะครับ <laughs> ฝึก ร้อนก็คืออยู่ได้นะครับทุกสายพันธุ์นะครับอยู่นี่เขตสายพันธุ์อยู่ได้หมดเลยไม่มีตายนะครับเขาชินนะครับกระต่ายนะครับ โรงเรือนก็สังกะสีนะครับ ข้างๆก็จะมีปลูกหญ้าหวานนะครับไว้ให้ กระต่ายด้วยนะครับไว้เสริมนะครับ นี่นะครับ ใครอยาก ให้ทำคลิปแบบไหนก็เม้นมาได้นะครับผม <laughs> นี่ก็น้ำ ของผมก๊อกน้ำก็ใช้แบบอัตโนมัตินะครับนี่ ไม่สกปรกนะครับเท้ากระต่ายก็จะไม่ค่อยเหลืองด้วยนะครับนี่อันนี้ออกรังแล้วนะครับ เริ่มดื้อแล้วครับรุ่นนี้นะครับอันนี้ก็ลูกนิวซีแลนด์นะครับผมเอามาฝาก แม่กระต่ายสวยงามเลี้ยง นะครับเอามาจากแม่นู้นนะครับมันไม่ดกก็เลย กระจายกันเลี้ยงนะครับแม่กระต่ายจะได้ไม่โทรมนะครับ เป็นเทคนิคของแต่ละฟาร์ม แต่ละฟาร์มจะไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะปิดคลิปเนาะเดี๋ยวผมก็จะขอ อนุญาตนะครับทำกรงต่อก่อนนะครับ นี่ก็เกือบเต็มแล้วครับยังเหลือข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเอาแค่นั้นก่อนเดี๋ยวทำไม่ทันนะครับ ผม เดี๋ยวก็ฝากติดตามไว้นะครับยังไงใน YouTube เนาะสำหรับกระต่ายเนาะ ตอนนี้คนเลี้ยงก็กำลังเยอะนะครับ มีทั้งสายเนื้อสายสวยงามนะครับสายเนื้อก็เลี้ยงจำหน่ายกันได้นี่เห็นไหมกลางวันก็นอนหงายท้องเลยนะครับกินนมอิ่มแล้วนะครับแม่เขาป้อนนมแล้ว นะครับ นี่ก็เป็น สายพันธุ์แคะนะครับ ND นะครับตัวนี้ เจ้ามะขามนะครับ ได้มาตั้งแต่เปิดฟาร์มนะครับสั่งมานะครับจากฟาร์มใหญ่นะครับ ก็มาทำสายนะครับ แต่ลูกก็ขายราคาปกตินะครับหลักร้อยนะครับ กำมะหยี่ก็จะมีหลักร้อยหลักพันแล้วแต่สีนะครับสีสัน นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ตามเบอร์โทรนี้เลยแอดไลน์มาสอบถามได้นะครับกรงผมก็ อธิบายรายละเอียดไปแล้วเนาะ กรงก็ประมาณนี้นะครับ สูงก็ความสูงก็ประมาณ45นะครับ45เซน นะครับโอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ อัปเดตนานๆจะได้ลงนะครับไม่ค่อยมีเวลานะครับนี่ กรงไม่รู้ว่ากี่ น่าจะ 60-70 ได้อยู่ นะครับจะเอา กระต่ายไว้ใหม่นะครับกระต่ายสาวนะครับ ช่างกำลังจะออกกรงนะครับ แถวนี้เท่าไหร่ช่างประมาณ30กว่าใช่ป่ะ โอเค นะครับอันล็อกกลางนี่ก็ประมาณ30กว่าเหมือนกันล็อกนี้16เนาะ โอเคเดี๋ยว ถ้าเหล็กเหลือก็ต่อตรงนี้ให้หน่อย นะครับโอเคครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับสุทธิประภาฟาร์มกระต่ายเพชรบูรณ์นกเขาใหญ่ด้วยนะครับนกเขาใหญ่ใจเย็นนะครับ มี3กุกก็เหลืออยู่นะครับใครสนใจก็โทรสอบถามได้นี่ แต่นกช่วงนี้ถ่ายขนนะครับ ไม่ค่อยได้จับเลยขนเต็มเลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม